Baby Doge นะครับ อาจจะเข้ากระดาน Robinhood อืม มีสองข่าวสองกระดานเลยนะครับ แทบจะเรียกได้ว่ากาวกันตั้งแต่กลางน้ำนะครับ ตั้งแต่กลางน้ำ และวันนี้เดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์กันนะครับ ว่าเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนข่าวลือนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ มีข่าวลือเรื่องเกี่ยวกับ Baby Doge นั่นเอง ผมบอกว่านะว่าเป็นข่าวลือนะครับ ไม่ใช่ข่าวจริงนะครับ ซึ่ง Baby Doge เนี่ยจะเข้ากระดาน Robinhood และกระดาน Binace เนี่ยจะเข้าอันไหนก่อนนะครับ ต้องตอบเลยว่า Binace ก่อนนะ แต่มันจะเป็นไปได้ขนาดไหนโรอ่า Baby Doge เนี่ยตอนนี้มีข้อดีและข้อเด่นอะไรบ้างนะครับ กับเหรียญต้นน้ำเออเหรียญมีมนะครับ ที่เป็นเหรียญต้นน้ำเนี่ย กับตัวอื่นๆนะครับ ที่มีการเปรียบเทียบกันนะ คราวนี้สิ่งที่น่าสนใจนะครับว่าวันนี้ผมได้ข่าวนะครับว่าตกลงแล้ว Baby Doge จะเข้ากระดาน Robinhood เนี่ย เป็นข่าวลือนะนะครับ แต่มีความเป็นไปได้นะครับ มีความเป็นไปได้อยู่ แต่คงต้องรอสักระยะนะครับว่าราคาจะไปได้ไกลขนาดไหน และตัวของ Robinhood มีความพร้อมขนาดไหน เอาล่ะ เรามาโจทย์ของกระดาน Binace ก่อนนะครับโจทย์หลักๆของกระดาน Binace เนี่ย ถ้า Baby Doge เนี่ยจะมีการเข้านะครับในกระดานของ Binace น่ะมันต้องมีเงื่อนไขเบื้องต้นอะไรบ้างนะครับหนึ่งคือคนถือนะครับ ตอนนี้ Baby Doge น่ะมีคนถือมากกว่าชิบะแล้วนะครับแสนอ่าล้านล้านหนึ่งแสนกว่าๆนะครับ ตัดกันแค่หลักหมื่นเองนะครับประมาณนั้นนะครับ ถ้าเทียบกับชิบะ นั้น ตอนนี้เรื่อง holder ไม่เกี่ยงเลยนะครับ Baby Doge เนี่ยได้อยู่ละนะครับ ได้เป็นเหรียญที่ที่มีประสิทธิภาพในด้านการที่คนโฮมากที่สุดนะครับ โฮมากที่สุดในเครือข่ายของ บี เอส ซี แซง Ethereum นะ ในเครือข่ายของ บี เอส ซี ฉะนั้น Baby Doge ตอนนี้นะครับ บอกได้เลยว่าคุณสมบัตินี้ผ่านนะครับ เป็นอีกหนึ่งคะแนนที่ผ่านเลย และอย่างที่สองนะครับ คือ Baby Doge มีกำลังซื้อนะครับ มีแรงซื้อเนี่ยรายวันสูงมากนะครับ ถ้าดูง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้ตลาดคริปโตเนี่ยมืดนะครับ แล้วก็แดงเลยนะครับ คือว่าราคาเนี่ยมันไม่น่าอภิรมย์เท่าไหร่นะครับ เราจะไปพูดสาเหตุกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ แต่เอาแหละนะครับ กระดากระดานแดง แต่ Baby Doge เนี่ย เป็นตัวเดียวนะครับที่ยังคงราคาและยังพุ่งต่อนะครับ เมื่อวานนี้จากประมาณแค่ สองพันแปดร้อย นะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด ตัว สองพันแปดร้อย ขึ้นมาถึง สามสองสามสาม เลยนะครับ ตอนนี้ สามสี่ แล้วมั้งนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ คือมีการขึ้นของราคานะครับ ทำให้เราเห็นอะไรบางอย่างนะครับ ว่าไอคนที่พยายามซื้อช้อนขึ้นไปเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะเมื่อวานก่อนที่ผมจะทำคลิปนะ โอ้ Baby Doge นะครับ ขึ้นมาเป็นสีเขียวแท่งยาวๆเลยนะครับ แต่วันนี้มีการไต่ละนะ นั้นต้องดูว่านักลงทุนนะครับ เขาจะทำอะไรกับ Baby Doge นะ ในขณะนี้เขาคิดอะไรกับ Baby Doge ผมให้สองอย่างนะครับ ตอนนี้นักลงทุนไม่สามารถที่จะไปเหรียญอื่นได้ เลยกลับมาเล่นเหรียญมีมตัวนี้แทนนะครับ ที่เป็นเหรียญ Baby Doge แทนนะ เนื่องจากว่าเหรียญอื่นอ่ะมันแดงหมดเลยนะครับ เขาเลยพยายามที่จะเอาเงินเนี่ยบางส่วนนะครับ มาพักแล้วก็โฮเอาไว้ยาวๆ อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ เขาเรียกว่าการพักใจของเหรียญนะครับ หรือเหรียญพักใจ อย่างที่สองนะครับ คือเรื่องของ Baby Doge เนี่ยอาจจะมีอนาคตนะ มีอนาคตที่ที่คนคาดว่าน่าจะเข้ากระดานอื่น ผมต้องบอกว่ากระดานอื่นนะ เร็วๆนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปแนเนี่ย ต้องมีอีกสักหนึ่งหรือสองหรือสามกระดานที่จะเข้านะครับ เป็นไปได้มากนะครับ ที่ Baby Doge เนี่ยจะเข้าหนึ่งหรือสองหรือสามกระดาน ดังนั้น ตอนนี้คนก็เลยพยายามที่จะซื้อแล้วไต่ขึ้นไปนะครับ และสักระยะหนึ่งก็จะทำลายราคา คอนเซ็ปต์มันประมาณนี้ที่จะทำให้เห็นนะครับ ฉะนั้นผมบอกแหละว่าประมาณนี้แหละนะครับ Baby Doge เนี่ยมาแรงแน่ๆ แต่ปัญหาก็คือว่า อ่า Baby Doge เนี่ยจะเข้าไปกระดาน Binance เนี่ย มันมีอุปสรรคหลายอย่างนะครับ ที่ที่เข้าไม่ได้ หนึ่งนะ ผมไม่ไว้ใจนะครับ เรื่องของโปรเจกต์ เพราะว่าทีมงานก็บ่นอยู่นะครับ ว่า Baby Doge เนี่ยมีคนโฮ มีคนซื้อ มีคนทำราคาอะไรเยอะขึ้นมาจริงๆ แต่ว่าเรื่องของ Business Model ที่อยู่ข้างหลังเนี่ย ผมบอกเลยเลยนะว่าไม่มีนะครับ ดังนั้น Baby Doge ต้องคิดโจทย์ทั้ง DApp DeFi นะครับ ตอนนี้มี DApp DeFi แล้วนะ มีเว็บไซต์ของตัวเอง มีชุมชนนะครับ นั้น Baby Doge นะครับ เหลือแต่การทำ GameFi เอ็น เอฟ ที นะครับ และตัวของอ่าตัวของ DApp นะครับ แล้วก็ DeFi อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็พวกเกมอะไรพวกนี้ ฉะนั้น ถ้าตอนนี้ Baby Doge จะทำอะไรได้ก่อนคือ เอ็น เอฟ ที นะครับ เอ็น เอฟ ที ของ Baby Doge ต้องชัดเจน ก่อนนะครับ แล้วก็มี Marketing ที่ดีนะครับ ฉะนั้น Baby Doge เนี่ย ราคามันถึงจะไต่ไปได้ แต่ปัญหาก็คือว่ามันยังไม่มีนะครับ แต่ราคามันมีการไต่เท่านี้ ผมคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นราคาในการเก็งกำไรในความกาวของมัน เรายังไม่รู้นะครับว่าในอนาคตเป็นยังไงนะครับ ฉะนั้นผมให้ทั้งสองอย่างไปก่อน และอย่างสุดท้ายนะครับ คือ Baby Doge ตอนนี้ คือ ถ้าเกิดพูดนะครับ คือว่า จะเข้า Binance ได้เนี่ยนะครับ ชุมชนเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะ ก็น่าจะมีคนสนับสนุนพอนะครับ รวมถึง คนที่เข้าไปเลือกโหวตนะครับ ใครอยากเลือกโหวตนะครับ เหรียญ Baby Doge เนี่ย ก็มาทักในเพจได้นะนะครับ นั้น โดยรวมนะครับ Baby Doge เนี่ย ตอนนี้ขาดอย่างเดียวคือ GameFi นะครับ พวกโปรเจกต์ต่างๆนะครับ ขอให้พัฒนา เอ็น เอฟ ที ออกมาก่อน พัฒนาให้ดีนะครับ ก็ผมว่าในประมาณปลายเดือนนี้น่าจะเห็นศูนย์เจ็ดตัวแล้วล่ะนะครับ ยกเว้นจะโดนทำลายราคานะ จะเป็นอีกเรื่องนึงกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะโดนทำลายราคาแล้วนะครับ เพราะว่า มันจะเข้าใกล้เดือนมีนาเมษาและที่เป็นจุดพีคที่สุดของตลาดคริปโตนะครับ ฉะนั้นอดใจรอนะครับ Baby Doge เนี่ยมาแน่นะครับ แล้วก็พยายามอดใจเอาไว้นะจะคิชุนะครับไซตามะอย่างเงี้ยนะครับสามเหรียญเนี่ยน่าจะเป็นตัวเต็ง นะ จะเข้ากระดาน Binance อ่ะสามเหรียญนี้น่าจะเป็นตัวเต็งนะครับ ก็ลองดูนะสำหรับ Baby Doge นะครับ ฉะนั้นการจะเข้ากระดาน Robinhood ได้อะนะครับ มันผมว่าข่าวนี้คงจะเป็นอีกไกลเลยนะครับ น่าจะปีหน้า นะครับ ยกเว้น Baby Doge จะโดนทำลายราคาก่อน และ Robinhood เนี่ยต้องเคลียร์ตัวเองก่อนนะครับ เรื่องการปั่นราคาคดีความเรื่องการปั่นหุ้นมีมนะครับ พวก GameStop อะไรพวกนี้ ต้องเคลียร์ตัวเองได้ก่อน และถ้าเกิด Robinhood มีการเคลียร์ตัวเองจุดนี้ได้เมื่อไหร่นะครับ รับรองเลยว่า Robinhood นะครับ จะรับ Baby Doge รับชิบะได้ด้วยนะครับ และรับเหรียญตัวอื่นด้วยด้วย เพราะตอนนี้มีข่าวแล้วว่า Robinhood เนี่ยพยายามผลักดันเหรียญมีมตัวอื่นนะครับ ขึ้นมาด้วย เอาแหละนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ขาดอย่างเดียวนะครับ เรื่องของโปรเจกต์ถ้าโปรเจกต์ไปได้นะครับ เริ่มมี เอ็น เอฟ ที แล้ว ฉะนั้น Baby Doge นะครับ ก็จะสามารถเข้ากระดาน Binance ได้อย่างแน่นอนนะครับ ข้อมูลมีประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามา ทักทายติดต่อกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ และก็ เรามีอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถ ทักเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าใน ในไลน์กลุ่มนะครับ ก็จะช่วยท่านในการลงทุนนะครับ และเราก็มี สำหรับอ่า Baby Doge ด้วยนะครับ กลุ่ม Baby Doge ก็ทักที่เพจแล้วผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับ และผมมีอีก หนึ่งนะครับโปรเจกต์ที่ผมรับมาเป็นสปอนเซอร์ให้นะครับ แล้วก็เป็นสปอนเซอร์ให้ผมก็คือ Starnet นะครับ ซึ่ง Starnet เนี่ยเป็น แพลตฟอร์มนะที่ช่วยท่านในการลงทุน นะครับ ก็ไม่ได้สนับสนุนหรือว่าเชิญชวนให้ลงทุนเข้าไปศึกษาในกลุ่มก่อนนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจในการลงทุนอีกที เอาแหละนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลองเข้าไป ทักกันได้นะครับ ผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้น Starnet เนี่ยมีจุดเด่นและจุดดีอะไรบ้างนะครับ จุดเด่นของ Starnet นะครับ คือ Ecosystem เนี่ยแหละนะครับ มี Business Model ข้างหลังเป็น อ่า เป็น e-commerce นะครับ คล้ายๆ ช้อปปิ้งออนไลน์แบบ Shopee Lazada นะครับ สามารถใช้เหรียญของ Starnet เนี่ยเข้าไปนะครับในการใช้ อ่า เขาเรียกว่า อ่า ในการเป็นส่วนลดนะครับ หรือใช้เป็น เป็น stable coin ได้ในนั้นเลยนะครับ หรือว่าใช้จับจ่ายใช้สอยได้ในนั้น เอาละเหรียญ Starnet นะครับ มีทั้งหมดประมาณหมื่นล้านล้านเหรียญนะครับ ตั้งใจว่าเป้าแรกจะน่าจะเป็นหนึ่งดอลลาร์แหละ stable coin นะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ดอลลาร์นะครับ สี่พัน กว่า ดอลลาร์แล้วนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็สามารถเข้าไปซื้อได้นะครับ ทักไปที่เพจเดี๋ยวผมพาเข้าไปกลุ่มนะครับ สำหรับวันนี้ผมหวังว่า Baby Doge นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่าน จะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ